สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เรามาคุยกันในประเด็นที่หลายคนอาจเคยเจอ ทำไมบางทีเรารู้สึกว่า เราอ่านผิดคน เคยไหมครับที่เราคิดว่าใครสักคนเป็นแบบหนึ่ง แล้วพอรู้จักจริงๆกลับไม่ใช่เลย คนที่เราคิดว่าหยิ่งจริงๆแล้วเขาขี้อาย คนที่เราคิดว่าใจดีจริงๆแล้วเขาหลอกเก่งมาก ทำไมเราถึงอ่านคนพลาด วันนี้เรามาคุยกัน บางทีเราไม่ได้อ่านเขาผิดนะครับ แต่เราเอาความคิดของตัวเองไปตีความเขามากเกินไปต่างหาก หัวข้อที่ 1 สมองมนุษย์ไม่ได้มองโลกตามความจริง แต่มองตามความเชื่อ เวลาสมองเราเห็นอะไรบางอย่าง สมองเราจะพยายามแปลสิ่งนั้นให้เร็วที่สุด เพื่อที่ให้เราตัดสินได้เร็ว เช่น ผู้ชายรอยสักเยอะๆเนี่ย อาจจะดูไม่น่าไว้วางใจใช่ไหมครับ หรือผู้หญิงที่เงียบๆ อาจจะคิดว่าเขาอาจจะหยิ่งหรือเปล่า ซึ่งความเชื่อพวกนี้เราเรียกว่า cognitive bias เป็นอคติเล็กๆ ที่ฝังอยู่ในใจเรา ตัวอย่างของ bias ที่เรามักเจอบ่อยๆ เวลาสังเกตคน เช่น1นะครับ halo effect คือเรารู้สึกว่าใครสักคนเนี่ยดูดี เรามักจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนดี เก่ง หรือมีความสามารถโดยอัตโนมัติ ทั้งที่จริงๆ ความดีไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาเลยสักนิด 2 ครับ confirmation bias ถ้าเราคิดว่าใครบางคนไม่น่าคุยด้วย เราจะมองหาหลักฐานมาสนับสนุนความเชื่อนั้น เช่น เขาไม่ยิ้มแสดงว่าเขาเย็นชา ทั้งที่จริงๆ เขาอาจจะเหนื่อยหรือกำลังเครียดเรื่องนั้นอยู่ก็ได้ครับ ข้อ 3 ครับคือ projection bias หรือการที่เราเอาความรู้สึกของตัวเองเนี่ยไปใส่ในอีกคน เช่นถ้าเรารู้สึกอึดอัดกับใคร เราอาจจะคิดว่าเขาอึดอัดกับเราเหมือนกัน ซึ่งอาจจะไม่ใช่เลยนะครับ แล้วเราจะสังเกตคนได้ดีขึ้นโดยไม่ใช้ bias ได้ยังไง 1 ครับ ให้สังเกตแบบเปิดใจหรือ observe without judgment อย่าพยายามรีบสรุปว่าเขาเป็นคนแบบไหน แต่ลองให้ถามตัวเองว่าพฤติกรรมเนี้ยเกิดจากอะไรได้บ้าง เช่น เขาพูดเสียงแข็งเนี่ย เขาโกรธหรือเปล่า หรือเขาแค่พูดเสียงแข็งเพราะนิสัย ลองสังเกตหลายๆมุมครับ หลายๆบริบท บางคนอาจจะดูนิ่งในที่ทำงาน แต่เป็นสายตลกในกลุ่มเพื่อน บริบทที่ต่างกันก็ทำให้พฤติกรรมของคนเนี่ยเปลี่ยนไปได้เช่นกัน อย่าด่วนสรุปจากฉากฉากเดียวครับ ฟังมากกว่าพูด ถามมากกว่าตัดสิน บางครั้งการฟังเขาพูดแค่ไม่กี่ประโยค จะบอกอะไรได้มากกว่าการสังเกตภายนอกเป็นชั่วโมงเลยครับ ถ้าไม่แน่ใจลองถามเบาๆ เช่น ช่วงนี้เป็นไงบ้างดูเงียบๆไปนะ ถามแบบนี้เปิดพื้นที่ให้เขาแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาครับ ข้อ 4 ครับ สังเกตแล้วได้อะไร หลายคนอาจสงสัยว่าจะสังเกตคนไปทำไมให้ปวดหัว คือคำตอบการสังเกตคนอย่างเข้าใจ ช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ได้ลึกขึ้น รู้ว่าเวลาไหนควรเข้าใกล้เวลาไหนควรถอย ปรับตัวให้เข้ากับคนรอบข้างได้ดี และที่สำคัญ เพราะเมื่อเราเข้าใจว่าคนที่โมโหอาจจะไม่ได้เกลียดเรา แต่อาจจะกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่างอยู่ เราจะเริ่มมองโลกด้วยความเห็นใจมากกว่าการด่วนตัดสินใจ ผมจะปิดจบให้เลยนะครับ ในตอนนี้เราได้คุยกันว่า การที่เราอ่านผิดคน หลายครั้งเกิดจากการที่เราใช้ความเชื่อของตัวเองไปตีความเขา เราทุกคนมีไบแอสในหัว และมีผลต่อวิธีที่เราสังเกต ถ้าอยากสังเกตคนให้แม่นขึ้น ต้องเปิดใจ สังเกตพฤติกรรมมากกว่าคิดแทน ถ้าคุณเคยอ่านใครผิดแล้วรู้สึกแย่ ไม่ต้องโทษตัวเองนะครับ เพราะสิ่งที่สำคัญคือการได้รู้ทันตัวเอง และพร้อมที่จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตามแชร์ให้เพื่อนและคอมเมนต์ว่าคุณอยากฟังเรื่องไหนในตอนต่อๆไปครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ